สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่กลุ่มเลี้ยงแพะเนื้อหมู่ที่ 6 ตำบลควนพัง อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับสมาชิกกลุ่มเลี้ยงแพะเนื้อค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยสมาชิก 5 คนค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวอธิรินทร์กิจพรวรกุล ทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจินตนาสุทธิปดีนะคะ เป็นรองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ นางวัชรีเจียมใจค่ะทำหน้าที่เป็นเลขาค่ะ
ค่ะนางสาวกรศรีภักดีค่ะ ทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกค่ะ
ค่ะดิฉันนายสมบุตรเป็นที่นวลค่ะทำหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
กลุ่มเลี้ยงแพะเนื้อที่นี่นะคะ ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2563 เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท สำหรับรายได้ต่อปีของกลุ่มเลี้ยงแพะเนื้อจะอยู่ที่ 264,600 บาทค่ะ โดยการผ่อนชำระเงินคืนจะใช้ระยะเวลา 2 ปีหรือ 24 งวดค่ะ โดยจะผ่อนเป็นรายเดือน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ทำให้ไม่สามารถส่งขายแพะไปยังประเทศมาเลเซียได้ ทำให้รายได้ไม่เพียงพอที่จะชำระหนี้ตามระยะเวลาที่กำหนด ทางคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการพักชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ของกองทุน
หญ้าตัวนี้เราใช้เผื่อเป็นอาหารแพะ เราจะตัดต้นเข้าไปบดแล้วก็ผสมกับอาหารเขาเรียกว่าเป็น TMR ค่ะ เอาไว้ให้แพะกิน
ค่ะปีหญ้านี่ปีปลูกยังไงอะคะเอาอะไรมาปลูกอะคะ
เอาสำคัญนะคะคือเราเอาจากตัดไปแล้วเนี่ยค่ะคือหลังจากเราตัดตรงต้นอ่ะเราก็เอาเงินเราสักต้องคอ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อจะเอามาเป็นท่อนพันธุ์ปลูกต่อไปอะค่ะวิธีปลูกก็คือปลูกตัวเหมือนปลูกอ้อยปกติ
ค่ะ
แล้วก็วิธีดูแลรักษาก็คือดูแลรักษารดน้ำ
ค่ะ
คือไม่ต้องเน้นมากก็ได้แต่คือรดเพื่อว่าให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะจะได้เจริญเติบโต
<laughs> ค่ะเดี๋ยวจะสอบถามพี่ๆนะคะว่าผลจากการดำเนินโครงการนี้มีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับผลจากที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการนี้ก็คือเราได้พ่อพันธุ์เพิ่มแม่พันธุ์เพิ่มแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น
การเลี้ยงแพะเนื้อนอกจากจะใช้หญ้าหรือต้นกล้วยในการลดต้นทุนในเรื่องของอาหารแล้ว มูลแพะก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยราคาของมูลแพะจะอยู่ที่กระสอบละ 40 บาทเลยทีเดียวค่ะ แพะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วอะค่ะ มีช่องทางในการจำหน่ายอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับ แพะของเราเมื่อผลผลิตเขาถึงเวลาถึงอายุได้ผลผลิตเต็มที่ช่องทางการจำหน่ายของเราก็คือเราจะ จำหน่ายโดยการส่งเขา ส่งจำหน่ายไปยังประเทศมาเลเซียค่ะโดยใช้วิธีชั่งน้ำหนักส่งไป นำส่งกับรถเพื่อไปส่งยังชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเราจะใช้วิธี ขายโดยขายเป็นแม่พันธุ์เพื่อเราแบ่งปันให้กับเกษตรกรที่อยากเลี้ยงด้วยอะค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นส่วนช่วยทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ระหว่างภาครัฐและชุมชน และยังสนับสนุนให้ครัวเรือนมีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ คลิปหน้าเราจะเจอกันที่ไหน สามารถติดตามการทำงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอร่อนพิบูลย์ได้ที่ Facebook หรือช่องทาง YouTube สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ